กันยังบุกจะแค่ต้องแค่ต้องรี
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวเช้าเด้อกินได้เมื่อเกี่ยวข้าว
สบายดีพี่น้องกินข้าวเช้ากัน
ตำมักทั่วปิ้งปลานิล
มันนี้เข้ม
หลายคนหลายคน มาเนี่ย
ปั้นข้าวอยู่นะนา
โอ้
นา มันเข้าอยู่
ปัน ปันข้าวอยู่เฮือน
ปั้นข้าวอยู่เฮือนลำงาเกี่ยวโลด
มันเข้าอยู่นะเอ้ยว่า มันเข้าแล้วเอามาเกี่ยวเข้าอยู่นะ
ปั่นข้าวอยู่นะ ส่งกันจะสิเด้อ
เดินตากันด้วยค่ะ
แต่จ้ากันจะเด้อผมเนี่ยจะบู
ไปเอ้ย เกลียดมึงไงบอก
หนึ่งข้าว
โอ้มันยังสวยฮะ
เดี๋ยวพวกเขาไปช่วยแล้วมันไม่ว่า
ไปช่วยก็ขึ้นช่วยหนาว
พาไปทุกวันขึ้นสิบสองโมงแล้ว
บ่ายมันแล้วเลยมันเนี่ย
แล้วเลี้ยวทางเทิง อื่นในลงหาง่ายเลยอื่น
ไม่ใหญ่เลย
ไปแล้ว
ง่ายให้เหนื่อยใช่
ไปหน้าคนละ
ก็ไปงานเขาก็ยังลงมาให้ง่าย
อืม
เป็นจังหมา
เขาซุกจังให้แล้วสะ
เป็นผู้
พี่น้องเลย
ชุกไปห้าแล้ว
ทุกบด
ไม่พอมากินข้าวได้เลย
ยกไม่ให้เหรอ
เว้สาบุกินละ
ยังบ่ทุกแต่ข้าวเจ้า
มีข้าวเจ้าอีก
เจ้าสามให้
แซ่บมาบาเทิน
มันไม่ขิวอะไรแซ่บละขำจะสั่งเพื่อมาให้กระดาษกับปุ้น
ไม่แซ่บอ่ะ
แซ่บกว่าเจ้า
มันกินไปเรื่อย
เออ
บนบนบนท่อตำคั่วจนไปแล้ว
บอก เอามากินอะไรนี่เรากินก่อน
คนท้องมันหรอก
เออ
มัน
เผา
สวยงามจริงสวยจังวะ
แกงไม้
เก่งแล้วทำไม
กินหมูมันคั่วบ่
แกงไม่ละ
เออชิ้นหมูมาพวก
ที่เจนมาบอกแกงไม้เรา
เพื่อ
เลือกพักกระลำ
เพื่อส้มพักนะ
เนาะ
แล้วก็
เดี๋ยวเผื่อ
ไปปิ้งปลาบ่
ปลาเพื่อที่ตี ไปที่ซุก
เมื่อยก็
แป๊บเดียวมาเลย
หลังพระขัว
ทุกท่าน
ฮะ
แบวซ่านนี่เด้อ
จักตัวจะปิ้งปลาเนี่ย
สอง ไม่ปิ้งเพื่อ ตอนเช้าตอนง่าย
ยุ่งเลยกินปลาลายจนเบื่อปลา
บ้านก็ได้
อืมพอมามือ
หาลูกอีน้องน้อยทำมึงให้มึงให้เลยได้
เอาหมู อ้อมใส่ปลาคะ
เอาเอาราคาก็แซ่บ
อืมแซ่บ
ใบไผ่มานำ
เอามาลดเดี๋ยวได้กินดอก
เมื่อมันสิบนาวบ่หัวง่าย
นอนแล้วว่านอนไว้เสียง
แค่ยำก้อนนะ
นอกว่ะ
ซื้อหมูโลหนึ่งวานเนี่ยแปดสิบ
โอเคบักคะผักหอมเปรย์ เนาะ
ผักหอมเนี่ยเมื่อผักหอมก็ซื้อทั้งกระตา
มึงถือมาน้ำมา
เอาให้น้องกินข้าวเลยพี่น้องเด้อ
เป้มากินข้าวมาเป้
กินข้าวเราจะพากันเมื่อหน้าหรอพี่น้อง
บ่บ่คือ
มากินข้าว เอ้ย
เอาเอานี่ใส่ถุงยาง หอมมัน
เดี๋ยวมาป้าคนเลยเด้อมันเด้อ ไปป้ามันเด้อใส่มาคือใส่น้ำเจ้าเด้อ
มันที่ระบบรถทีบนะ
เสียไปวงวง
ของวงล้อสูบละ เอามือให้มันที่อยู่ห้องผม
อืมมันก็คือ
ดีจ้า
มาออกมาหกมาอีก
ไอเตะเลย
อืมพี่เหรอ น้องกินแล้ว
ปลานี่ให้ เธอไปจอดเลยจอดเอาหมูเลยมาปลาหมูเลย
เห็นว่าอะไรจึงมาให้
อืม เห็นว่าวยังได้ว่าวแม่ยังได้ว่าว ย้ายไปจงพาเปิดแล้ว
ตัวลีลาอันมูที่ให้ที่อยู่จากเรื่องเล่นมาเธอได้
เจ็บไปเจ็บมา
ไปปะเฮาแล้วไปปะเฮาแล้วค่ะเขาไปจอดเฮาพุ่นแล้ว
เอามันไปโรงเรียนอื่น
เดี๋ยวคุณมาแล้วบอก
ไปแล้ว ขึ้นมายังไม่เห็น
มาเกี่ยวข้าว
เออ
อืม
ตายเป็น ขาเด็ดเนี่ย
นอนเมื่อคืนไปเกี่ยวข้าว
มาสู้ชีวิต
อืมมันไม่แม็กเลยทั้งเนาะ
มินเปิดไปว่า
อืม
เป็นต้นเป๊ะ
ฟองแล้วทำไม
เยี่ย
กินข้าวเร็ว มา
โอเคนะตด
อืม
นั่งผู้เดียว
อืมตัว กีฬาและตัว
มาให้เป้มากินข้าวเนี่ยนะ
ยังเชื่อกินครับผม
อะไรมาปั้นแล้วดิ
เข้ามาหน้า
เอาเฮียนมามือ
อืม
ข้าวมันลืมแล้ว จบแบบยังโบยังบ่ถามบอกมันเหรอ
เดี๋ยวยังขึ้นข้าวเงี้ยหัวไปซื้อน้ำก้อน
เอาไปหาเงินก็ได้
เนาะ
เรือมันอุ่นไร
ออกไหมอะ
อ๋อยังให้มันย่างอ่ะ
ไม่แม่งไม่ออกค่ะ
ว่าจะว้าวท่าน
ตัวเอาไอ้ไปขึ้นไหนนะมันตัวมีเงินระบบ
นี่แล้วน้ำกระเป๋าเลย
มันมีแล้ว
มันไม่ได้แซง
ง่ายเงินก็ยังซื้อที่คนมันค่ะ
ยังสามสิบที่ขนมมันช่วยเป้กินอะไรสามสิบสี่วัน
โอ้ โห
เรื่องก้อนนั้นโจกินนะ
เออน้ำก้อนเป๊ปซี่ ไปกิน เป๊ปซี่ลูกนึงเนาะ ลูกใหญ่ลูกชานี้พุทธ
อืมกระติกเขาบอกว่าเสื่องมาอยู่นานเอามานำอยู่
ใส่น้ำก้อนจ้า
งานก็มีเราเช็คเอา
ชื่อเส้นป่านจะเข้าห้าเส้นแล้วหนึ่งสองมือเกี่ยวข้างให้มันมาเลี้ยงใจมา
มือเราไปไปกัน
มาแลมกับเบื้องว่าเบื้องแบงแน่หัวพายหัว
อืม
ไว้มันเสียเดียวอ่ะ
ตังมาสองมือหนึ่ง
ไอ้พูดมือนั่นบอก
ไอ้คนก็ช่วยดิ
ไป บอกเราเราไปอ่ะ
ต่อไปช่วยแล้ว
อิ่มไปเลยพี่น้อง
จะไปใช้มือ
ไปที่ไหน
รู้ไหม
นั่นพอแล้วบอกเราจะ
ไม่เห็นเรา
นะ
ตัวไปว่าบุษคืนนี่
บอกเราไม่เห็นเราเราไปก่อน
เอาเงินเข้ามาแล้วก็แล้วแหละ
หมดแล้ว
เอามาให้มันแล้วป้าเปิด
เออเขาจ่ายเงินก่อนแล้วก็แล้วแหละ
งานแล้วไปอยากกินข้าว
หัวล้านล้านล้าน
ช่วยเดียวเลยวะ
เกี่ยวเอานะ ยังโบราณ
น้ำมันมีข้าวไปซื้อให้กินลูกหลานเห็นเลยจ้ะ
เอาพี่น้องลาไปก่อนพี่น้อง ลาไปก่อนพี่น้อง แต่พ่อกันใน คลิปใหม่เลยพี่น้องเด้อ
คลิปหน้า
ลาไปก่อนจ้าพี่น้องพ่อกันคลิปหน้าเด้อ
บ๊ายบาย
สุขสบายดีเด้อพี่น้อง พ่อแม่อาวอา